เอามาโบบลงไป
นึกว่าเป็นน้ำมัน
ถ้าเอาปรุงแล้วจึงเสิร์ฟผักขะแยงตำลังมันจังกินสุกแล้ววันนี้เสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว เสิร์ฟมาโบ
ยังไงแก
เออ
ยังบ่ได้นะ
จะเล่นได้เซอร์
พ่อเราอะ
อีกวันหนึ่ง
มันมีกระซื้อ พ่อบอก
สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้มาพบกับบ่างคือเก่านะ
อันนี้ก็
มาพบกับที่บ่าง Channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดไปเลยนี้เสียงเสียวแสวคอนตัวอยู่เนาะมา เบิ่งนำกัน นี่สุเพิ่นเฮ็ดไปเลยเด้สองคนนี่เฮ็ดเพิ่นเลย
นี่นะ
นี่ยะนาง กำลังนี่ยะนางสิเฮ็ดไปแล้วก็
สิแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้มีเมนู
คนไทยกับ
น้องลี่อยู่ทางเลืออันหน่อไม้ฮะ
ทางนาเจ้า
อยู่นี่บ่
เออ
นี่หน่อไม้เซอร์เฮ็ดอันนะ เฮ็ดเค็มบ่ เซอร์เฮ็ดเค็มแน่แล้วก็มียานางแน่แล้วก็กำลังสิตำข้าวเบอร์นี่ เพิ่นก็สิปาดมาโบบเนาะ ปาดมาโบบแล้วก็มีผักขะแยงน้อยๆนะอีรอบไปเก็บดีเซอร์ผักขะแยงน้อยนี่
น้อง
น้องตัวเลยดิ
น้องตัวบันมาสับกันแจกนี่
เออ โอ้น้อยเนาะ เดี๋ยวหอมๆเนาะ นั่นแหละจ้ะวะ ปาดมาบวบก่อน ปาดแบบแซ่บๆนึ่งเลยบ่
มัดละพัน
เออ
มัดสองพัน สามมัด
มีจักเบอร์บ่
ลาย ลายใบ
ยังบ่
ยัง เล่นหาเล่นหาทาง
โอ้เอาปูจะหนังเลยขาย
ปลูกยานางทงค่ายเนาะ
ส่งขายนอกประเทศ นอกประเทศต่าง มีเบอร์นั่นนะบอกพักเบอร์พักมาแง่
แซ่บแน่นอนไปค่ะ
แม่ต้องมาที่โม
นักบอลละ เยื่อนใครหมดทั่วมี เอาก็ไปเอา ว่าออกมาให้ยัง ใช้ผม ใช้ให้มันเคี้ยวเนาะ ได้ก็ได้ ไปใช้ของลูก
อันนี้ยานางมัดละพันเด้อนี่ หลายเติบอยู่
ที่นางตังเพื่อนนะ
นี่
ลูกเก็บเอง
ก็มัดหนึ่งก็คือซ้ำแฮนนี่แหละ ซื้อมัดละพัน แต่เก้ายานางเพิ่นก็ไม่ได้ขายเราเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเพิ่นเอาลงตลาดกับเป็นสินค้าหมดแล้วส่วนหลาย ก็เขาปู้แถวโซนแถวดงของเขาอันนี้ฮะเขายังเก็บได้ ถ้าว่าปกติแถวเดินแถวนั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็น โซนเป็นนี่ของคนอื่นแล้วนะ
ค้างเลย ใช้หมดแล้วนะ อยากมา บอกได้
ทุกคนบอกๆเลยนี่ฮะ
ได้ได้ไปด้วยนะ เลิศเออฮุบไปเห็นนะ ป้าเดี๋ยวมือหันมาคอให้เดี๋ยวมือหันมาคามือหันยัง ว่ามันใช่แม่จะได้โอ้บอก
ยังไม่ทันเซอร์ตี
ยัง รู้จักเขาบอก
เอามาโบบลงไป
นึกว่าเป็นน้ำมัน
ถ้าเอาปรุงแล้วถึงเจอผักขะแยงตำลังมันจึงกินหอมออกมา
แพ้สีอ้วน น้ำมัน นี่คือวันนั้น
สุกแล้ววันนี้เสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้เสิร์ฟมาเออ
เสิร์ฟมาโบบเสิร์ฟผักขะแยงเรียบร้อย
เก็บไว้ได้เหรอเสื้อโต๊ะ
เสิร์ฟมาเออลาลาลามา
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ หน่อไม้สดๆเลยได้นี่เสิร์ฟมาโบบผักขะแยง มาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้นี่ สามัคคีได้มื้อนี่ มีฮ้อนบ่ มือสั่นด้อยๆ
ไม่ได้ฮะ
ความเพิ่มลงแล้ว ไม่ได้กินจ้อย
กระโตอิลิ
ว่าบ่เอาลายก็ได้ใช่ไหม
จักเรา
อืมใจเราเห็น
เพื่อนของเรานอนนั่นเด
อี้แม่ไปเชิญเลย หมดไผเลย มาปะนันมามามา นี่ แกงหน่อไม้ เอาเบิด
เลือดจางมั้ย
อืม
เลือดจางปลาแดก
อ้อ
มีโนปลาแดก
จางประแด่ว่ะ
ไม่มีโนปลาแดก
เงินอะไรต่างๆเวลาให้กินแช่
มัน ยึดมาทักง่ายจังเลย
ยักผักไปเลยอย่างนี้
เนาะ ผักบงเขาคือลูกไว้ของมึงของมึงนี่ชื่ออะไร
มาเนี่ยมาเห็นไหม
ลูกไว้หมดแล้ว กินของมึง
มันตายนะ
ไม่กิน
เออ
ถามหาโมง
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมากินแกงหน่อไม้นะ
พี่ได้ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
12
เลิกกินแกงหน่อไม้กิน
จะม่วงแล้วบ้าน
12
สอง
อืม
ว้าอย่าว่า2 โมง
เออบ่ายโมงแล้วได้
ตายแล้ว
เอ้า
อ้าวไปก็แล้ว
เยอะไหว บอกเยอะไหวนะ
คิดว่ายัง4 โมงแต่แล้วว่าจังว่าจะว่าท่าบ่าจะโมงแล้วก็ว่าจะเล่น
มาแล้วความมาสดแกงหน่อไม้นำกันนี่
มากินแกงหน่อไม้
งานแม่อยู่
อืม
คืออย่างนั้นเนาะ พามาคิดแล้วเลย
อีแล้วก็ยังงาน งานว่างานเสริมมาเพชร
หอย ยูเท
บนยินประแดก
เขียดนอนเขียดหน่อยก็ไม่
อืม ล้างเหรอเนี่ย
เจ้ากินน้อยนึงกันจ้ะ
อืม
ก็มากินขึ้นก็ได้ลอยคือชีมัดคือพลอยเลยยางนะ
เออ จางจางไปได้คนนะ
ยางได้ตอบ มันจืดฝั่งมันจืดมันไปแซ่บ
ไม่สิ
มันจะเชื่อนี่
เนาะ
แล้วมันไม่จักจางอีก
ไปคิดเพื่อจะมาปลาจืดนะ
เนาะ
เอามาตัวแห่งแล้วปลาจืด
เลยแม่แม่หาเพื่อ
มัน
มันพลาด
เออพลาดแล้วปลาจืดบ่
มันน่าไปเลย
ครับมันจะไปบันเจอรี่
กลับมาโอ้
เอามาถึงแม่ กับน้อย
เพราะจางกับแซ่บ ที่แท้ผัดบ้านเมืองหนึ่ง
ไปรอว่ามึงจะกินเลยแม่มันแซ่บ
เพราะเพิ่นกะเจอเนาะ เพิ่นกะเอาไว้เมืองหนึ่ง
นี่ละมันแบบเผ็ดก่อน ตกนี่ละ แซ่บ <laughs> สิเหม็นๆเนี่ย
เนาะ
เป็นได้แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บคักกะลีแกงหน่อไม้มื้อนี้ฮะสามัคคีกัน หลายๆคนมันยังแซ่บนะ
ร้อนไม่เกิด
ไอ้จอนว่าที่มันแบบ
เอา <laughs> คลิปหน้าจะมาพ้อกันเมื่อคลิปนี้กะสีซ้ำนี่แหละ กำลัง
แซ่บขนาด
ลงมือ อิ่มไปแล้ว
อืม
นี่ สีมือ
แซ่บ
ร้อยกับ
อีหลี
ลิสองคน
อืม มันเป็นได้ให้กินนะ
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้บ่ทอดไข่บ่ <laughs> โอ้แจ่วปลาแดะไข่สองหน่วย
แซ่บนะ
แกงหน่อไม้ก็คักขนาดนี้
มาตัวแห่ก็เมียลงมาจำกับอัน
แกงหน่อไม้สดๆมือๆเลย ฮ้อนๆกับบรรยากาศ เย็นๆลมพัด